แบบนี้เขาเรียกว่า รับประทาน หรือแดก หรือยัดหา ประมาณไหนครับ เพราะมันเยอะมาก แต่มัน หยุดไม่ได้เพราะว่าอร่อยมาก
พริกหวานกะหล่ำปลีซอย พริกหวานสีเขียว กีวี มะเขือเทศ ดอกทานตะวันหอมใหญ่ แตงกวา มะเขือเทศที่ ลูกใหญ่ๆหน่อย แล้วก็กรีนโอ๊ก วันนี้เรามา จัดหนักกันสลัด จะเป็นอย่างไรตามดูนะครับเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 dup dup da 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 na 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 na.
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ วันนี้มันก็จะเป็น special special อย่างไร อนอกจาก ผักสลัดแล้ว ก็ยังมีเบคอน แล้วก็มีปลาแซลมอน แล้วราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย โอ้ยน้ำลายสอ อย่าบอกใครเลยแล้วก็ จานนี้ special จริงๆก็คือจานเบิ่มเลย ก็ อันนี้จัดเอง ถ้าไปซื้อเนี่ย ห้าร้อยเนี่ยมันก็คงไม่ ไม่ได้ นะขายไม่ได้ห้าร้อยจานนี้ เอาละครับ อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆสักนิดหนึ่งว่า ทุกวันนี้เพื่อนๆเนี่ยทำธุรกิจหรือทำกิจกรรม ทำงาน เพื่อ ไปสู่บรรลุเป้าหมายของเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย ท่านเดินอยู่บนเกมไหน เกมที่เขากำหนดนะหรือท่านเล่นเกมอะไรนะท่าน เล่นเกมช้าๆหรือเล่นเกมแบบต้องวิ่งนะเช่นเกมแบบฟุตบอล ก็จะต้อง วิ่งไล่ ลูกนะหรือเกมแบบกอล์ฟก็ค่อยๆเดินไป ไล่ล่า หลุมแต่ละหลุมนะ ท่านชอบแบบไหน ลอง ลองหันไปมองแล้วกำหนดเกมตัวเองว่า จะเล่นเกมไหน หรือจะ เล่นเกมตามคนอื่นเขานะครับ ลองไป คิดดูว่าท่านจะ ประมาณการตัวเองไปในเส้นทางใดอ่ะวันนี้ พามาให้ดูแล้วแล้วก็ แล้วก็ อย่างผมเนี่ยผม ผมไม่ได้เล่นเกม นะครับผมกำหนดเกม เพราะว่า ผมทำธุรกิจอาหาร ร้านอาหาร หมายความว่าวัตถุดิบจะขึ้นมามากน้อยเพียงใดก็ตามเนี่ยผมก็สามารถ create จานใหม่ได้ นะฮะแล้วก็กำหนดราคาได้เอง โดยไม่ต้องเดินตามเกมของซัพพลายเออร์ต่างๆอ่ะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็มารุยจานนี้กัน แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆอ่าไม่เพียงแต่ แต่ดูอย่างเดียว ก็อยากให้เพื่อนๆลองไป ทำดู ว่าสิ่งที่ เห็นเนี่ย มันทำได้ไหมต้นทุนเท่าไหร่ อ่า อร่อยแค่ไหนท่านชอบหรือไม่ชอบ อ่าหรือท่านชอบลูกค้าไม่ชอบ อืม อย่าลืมทักทายเข้ามาพูดคุยกันบ้าง อ่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือให้คำแนะนำ หรือแนะนำ หรือให้หัวใจ หรืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากจะบอก อ่า ส่งสารเข้ามาที่ในช่องคอมเมนต์นี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ Have a good day ครับ